วันนี้เราจะมารีวิวลำโพงบลูทูธรุ่นใหม่ ที่ไม่ว่าใครต่างก็ถวิลหา ไม่ว่าคุณพี่จะฟังที่เถียงนา หรือจะฟังคนเดียวที่บ้านป่า ก็จะได้รับพลังเสียงที่เอ่อล้น ความสวยงามนั้นแล้วแต่บุคคล แต่สำหรับตัวกระผมหน้าตาน้องมนนั้นออกไปทางดูดี สเปคที่มีจัดมาให้อย่างลงตัว พร้อมออกทัวร์ไปกับเราได้ทุกแห่งหน ฟีเจอร์การเชื่อมต่อไร้กังวล เหมาะกับคนปาร์ตี้เสียงเบสดี และนี่คือ Tribit StormBox Flow ครับผม กราบสวัสดีทุกท่านบ้านนะครับกลับมาเจอกันอีกครั้งกับการรีวิวลำโพงรุ่นใหม่จากแบรนด์ Tribit นะครับชื่อว่า Tribit StormBox Flow นะครับ StormBox Flow เนี่ยเป็นลำโพงรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับของแบรนด์ Tribit ที่จะเอาเข้ามาขายในปี 2024 นี้นะครับก่อนหน้านี้นะครับเราได้รีวิว Tribit ไปหลายรุ่นมากๆแล้วนะครับแล้วก็ในเรทราคา 2-3 พันเนี่ยผมบอกเลยว่าหายากมากที่จะมาเอา Tribit ลงนะครับเนื่องด้วยว่า 1 ละฟีเจอร์ที่เขาให้มากำลังขับที่เขาให้มารวมถึงการ custom นะครับซึ่งตัวนี้ราคาถูกมากนะ 2,990 บาท แต่สามารถ custom เสียงได้ในแอปพลิเคชันของเขา สามารถกันน้ำกันฝุ่น IP67 ได้ และก็กำลังขับครับสูงสุดอยู่ที่ 25 วัตต์ ซึ่งดังมากนะครับ ถ้าจะไปปาร์ตี้นอกบ้านและต้องการแบบเล็กๆเบาๆอะไรเงี้ย ตัวนี้ถือว่าจัดได้เลยนะครับ หัวข้อแรกที่ผมจะคุยก่อนเลยแล้วกันก็คือสเปคแล้วก็ฟีเจอร์ของน้องเขารวมถึงหน้าตาด้วยเพราะว่าหลายๆคนก็สงสัยแล้วว่าเฮ้ยพี่หน้าตามันเล็กๆอย่างเงี้ยมันทำอะไรได้บ้างเสียงมันดีไหมกำลังขับเท่าไหร่และมีฟีเจอร์เสริมอะไรบ้างนะครับอันดับแรกก่อนหน้าตาของน้องเขาเนี่ยนะครับถ้าเราเทียบกับ Tribit รุ่นอื่นๆนะสิ่งแรกที่เราจะรู้สึกได้เลยคือน้องจะดูเรียบร้อยขึ้น จะดูมีความแบบไม่กระตุกกระตากเหมือน gen ที่แล้วนะครับ gen นี้จะเป็นวัสดุที่เป็นพลาสติกนะแต่เป็นพลาสติกที่แข็งแรงมากๆแล้วก็สีเนี่ยจะเป็นสีเทาด้านเนาะผมใช้คำว่าเทาออกเข้มๆด้านๆแล้วกันนะคุณดูเวลาผมเคาะนะ มันแน่นมากครับมันแน่นแบบแน่นตับทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับเอาเป็นว่าใครที่เป็นสายปาร์ตี้แล้วต้องการลำโพงที่มันเบาแล้วก็แข็งแรง Tribit StormBox Flow ให้คุณได้แน่นอนนะครับสิ่งที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งในตัวการออกแบบดีไซน์ของ gen นี้คือตุ่มของน้องเขาเนี่ยจะมีทั้งหมด 2 แกนนะครับก็คือแนวตั้งแบบนี้แล้วก็แนวนอนแบบนี้เวลาเราไปปาร์ตี้เนี่ยครับมันก็จะมีทั้งแบบที่เราต้องการให้มันยิง direct ไปทิศทางใดทิศทางหนึ่งเช่นเราอาจจะเอาลำโพงไปวางไว้ตรงหัวเต็นท์แล้วแคมป์ของเราเนี่ยนะครับมันอยู่ฝั่งตะวันตกอย่างเงี้ยอ่ะแล้วก็หันไปทางตะวันตกจบนะครับเสียงที่ออกมาคือมันพุ่งไปหาเราแล้วมันดังแน่นอนอยู่แล้วนะครับกับอีกแบบหนึ่งคือเวลาเราตั้งวงล้อมกันแบบกองไฟหรือว่าปาร์ตี้ที่บ้านอะไรเงี้ยแล้วมันมีโต๊ะตรงกลางให้เราวางขนมอะไรเงี้ยเราก็สามารถเอาลำโพงแบบนี้ไปวางไว้แล้วก็หงายหน้ามันขึ้นข้างบนมันก็จะสะท้อนเสียงขึ้นไปกระจายเป็นวงกว้างซึ่งตุ่มที่เขาออกแบบมาเนี่ยถ้าเราลองสังเกตนะมันมีทั้งแบบแนวตั้งแล้วก็แนวนอนเลยนะครับแนวตั้งเนี่ยตอนแรกผมกังวลเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยตัวมันค่อนข้างจะมีน้ำหนักนิดนึงนะแต่เวลาวางแล้วมันจะไหวหรือเปล่าผลปรากฏว่าน้องไม่ล้มนะครับไม่ว่าคุณจะเปิดเบสหนักขนาดไหนน้องเอาอยู่หมดในแนวตั้งก็ถือว่าโอเคนะครับอีกจุดหนึ่งครับที่ผมชอบก็คือตัวน้องเขาเนี่ยมีฟีเจอร์การกันน้ำกันฝุ่น IP67 มาให้ด้วยมันกันได้ถึง1เมตร30 นาทีนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่น่ารักแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับ
Don't wanna let you go, baby.
속에 너와 It's so great.
ในฝั่งของตัวคำสั่งของปุ่มนะครับด้านบนเนี่ยนะครับจะมีปุ่มไม้ทั้งหมด 7 ปุ่มนะครับปุ่มตรงกลางเนี่ยนะครับสามารถกด 1 ครั้ง play กด 1 ครั้ง pause นะครับกด 2 ครั้งเป็นเพลงถัดไปกด 3 ครั้ง skip เป็นเพลงก่อนหน้านะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าเอ้ยมีใครโทรเข้ามากดรับสายได้จากลำโพงบลูทูธแล้วคุยกับลำโพงได้เลยแล้วก็อยากวางสายกด 2 ครั้งกึกกึกวางสายได้นะครับหรือถ้าอยากใช้คำสั่งเสียงเช่นเอ้ยโอเค Google สภาพอากาศเป็นยังไงบ้างนั่นนี่อะไรเงี้ยกดค้างน้องก็จะสามารถใช้งาน Voice Assistant ได้ทั้ง iOS ได้ทั้ง Android เลยนะครับปุ่มด้านขวามือสุดนะครับก็จะเป็นปุ่ม power on off นะครับปุ่ม Bluetooth ตรงนี้ก็สามารถใช้งาน Bluetooth เวอร์ชัน 5.3 ได้จะเชื่อมต่อกับ iOS ก็ได้กับ Android ก็ได้แล้วแต่ device ของคุณหรือจะเป็นคอมพิวเตอร์ก็ได้นะเป็นสมาร์ทโฟนเนี่ยเราสามารถ custom equalizer ได้ผ่านแอปพลิเคชันด้วยก็ถัดมาอีกก็จะเป็น EQ mode นะครับปุ่ม EQ ตรงนี้อันนี้น่ารักมากเพราะว่าจริงๆแล้วตัวน้องเขาเนี่ยถ้าไม่อยากเปิดแอปนะจะมี EQ มาให้ทั้งหมด 3 โหมด 1 ก็คือ Classic Classic ก็คือฟังไปเถอะนะครับมันเซตอะไรมาให้จากโรงงานก็ฟังไปตามนั้นนะครับหรือถ้าอยาก boost bass ก็กดอีก 1 จึ๊กนะครับน้องจะ boost bass ขึ้นมาให้อีกประมาณ 9 เดซิเบลนะครับสำหรับคนที่อยากจะฟังเพลงแล้วแบบเบสมันกระหึ่มปาร์ตี้ต้องการสนุกสุดๆเลยอะไรเงี้ยกดตรงนี้ได้นะครับหรืออยากจะฟังพอดแคสต์นะครับก็กดอีก 1 จึ๊กครับน้องจะเปลี่ยนโหมดให้กลายเป็นโหมดพอดแคสต์เอาไว้ฟังแบบคำนี้ดีพอดแคสต์ The Standard ของเฮียวิทย์อะไรเงี้ยก็สามารถกดตรงนี้ได้ หรือถ้ายังไม่พออยาก custom เพิ่มนะครับเอ๊ะรู้สึกว่าอยากจะ boost เสียงแหลมขึ้นมาหน่อยนะครับเปิดแอปพลิเคชันของเขาเลยนะครับก็จะสามารถ custom ได้เยอะมากแล้วก็ในนั้นก็จะมี preset มาให้อีกประมาณ 4-5 preset ให้เพื่อนๆได้เลือกกันนะครับก็มี EQ ให้ได้ใช้งานด้วยซึ่งแจ่มมากนะครับในฝั่งขวามือนะครับก็จะเจอกับพอร์ต Type C ซึ่งพอร์ต Type C ตรงนี้ครับเราสามารถที่จะเสียบชาร์จได้ แล้วก็เอาไฟออกมาได้ด้วยนะครับคือในตัวของน้องเขาเนี่ยนะครับจะมีมิลลิแบตเตอรี่อยู่ประมาณ 4,800 มิลลิแอมนะครับสามารถใช้ฟังเพลงอย่างเดียวได้เนี่ยสูงสุดประมาณ 30 ชั่วโมงในการเปิด volume 50% นะครับถ้าเปิดว่าดังกว่านั้นเนี่ยก็จะลดหลั่นลงไปเนาะแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะเราไม่ได้ฟังนานขนาดนั้นแล้วมือถือเราแบตใกล้จะหมดแล้ว คุณสามารถเอาสาย Type C to Lightning มาเสียบชาร์จให้กับ iPhone หรือ C to C มาเสียบชาร์จให้กับ Android ได้ เป็นได้ทั้งลำโพงพกพา แล้วก็เป็น power bank ในตัวอะไรประมาณนั้น แล้วก็ไม่ต้องกลัวนะครับว่าเอ้ยชาร์จไปแล้วมันจะเอาแบตจากลำโพงจนหมดนะครับมือถือแบตเต็มแต่ลำโพงไม่มีแบตอ่ะฟังไม่ได้ไม่ต้องกังวลน้องจะมีการตัดไฟเมื่อลำโพงเนี่ยมีแบตเตอรี่น้อยกว่า
Don't, but
50%
all of a sudden you're the hero of my story. I celebrate the love and all the stormy glory. I still remember.
อ่ะโอเค การใช้งานอย่างแรกที่เราจะคุยกันนั่นก็คือเรื่องของการฟังเพลง แน่นอนว่าเราซื้อลำโพงบลูทูธมาต้องการฟังเพลงเนาะน้อง Tribit StormBox Flow เนี่ยนะครับมีกำลังขับสูงสุดอยู่ที่ 25 วัตต์ มีฟีเจอร์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเสียงเนี่ยจริงๆแล้วถ้านับในเรื่องของการ boost หรือว่าการเปลี่ยน EQ นะในตัวเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด 3 แบบมี Classic มี X Bass แล้วก็มีทางฝั่ง Podcast ซึ่งแล้วแต่ว่าคุณจะไปใช้งานแบบไหน ถ้าฟังสบายๆเฉยๆอะไรเงี้ยครับนั่งปาร์ตี้กับเพื่อนๆมาเที่ยวในป่าในเขาคลาสสิกเนี่ยผมว่าโอเคแล้ว แต่ถ้ารู้สึกว่าอยากจะปาร์ตี้ให้มันหนักขึ้นอยากได้เสียงเบสชัดเจนขึ้น ก็สามารถกดตรงปุ่ม EQ เพื่อจะ boost น้องเขาให้กลายเป็น X Bass ได้นะครับเบสก็จะ boost ขึ้นมาประมาณ 9 เดซิเบลหรือว่าถ้าต้องการพักผ่อนนะครับฟัง podcast อ่าน e-book ที่เป็นแบบเสียงอะไรเงี้ยครับก็จะมีโหมด podcast ให้ได้ฟัง ซึ่งอันนี้ผมก็ใช้บ่อยด้วยเช่นเดียวกันนะครับบางทีอาจจะฟัง Standard Podcast นะครับหรือว่าจะฟังคำนี้ดี Podcast อะไรเงี้ยก็สามารถกดเลือกโหมด EQ ได้เลยจากตัวเครื่องไม่ต้องไปวุ่นวายกับในแอปพลิเคชัน แต่ถ้าฟังแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะอยากจะปรับแต่งเพิ่มเติม หรือมีแนวเพลงที่มันเฉพาะเจาะจงมากๆ ก็สามารถไปเลือก EQ เพิ่มเติมได้อีกในหน้า Equalizer ของแอป Tribit เขานะ การฟังเพลงผมขอบอกก่อนนิดนึงว่าเป็นรสนิยมส่วนบุคคล โดยส่วนตัวผมแล้วเนี่ยถ้าให้เลือกนะว่าฟังเพลงแนวไหนเหมาะกับน้องเขาเนี่ยโดยส่วนตัวผมว่าเป็นแนวฮิปฮอปแนวอะคูสติกแล้วก็แนวป๊อป3แนวนี้เนี่ยน้องทำมาได้ค่อนข้างดี คือด้วย character ของเขาเนี่ยนะครับเบสที่เขาทำมาได้เนี่ยจะออกแนวแบบนุ่มๆนิดนึงนะครับมีความหนึบแต่ว่าไม่ได้พุ่งมากจนเกินไปทำให้เราสามารถฟังเพลงเบาๆได้แบบนานๆ ส่วนการฟังเพลงที่มันหนักมากๆหรือเสียงมันแผดมากๆเนี่ยนะครับ EQ ที่เขาเซตมาให้ default เดิมๆจากโรงงานเนี่ยอาจจะแบบตอบสนองได้ไม่เยอะขนาดนั้น อาจจะต้องไปปรับแต่งเอาใน EQ หรือถ้าเป็นแนวร็อกแล้วมันไม่ได้ร็อกจ๋ามากๆนะครับไม่ได้แผดเผาอะไรขนาดนั้นเนี่ยเป็นแนวสไตล์แบบ Body Slam นะครับ Silly Fools อย่างเงี้ยหรือจะเป็นแบบเต็มที่นะสำหรับผมคือประมาณแบบ One Ok Rock อย่างเงี้ยเอ้ยน้องเขาทำได้ แต่ถ้าเป็นแนวแบบสไตล์แบบเมทัลจ๋าๆเมทัลลิก้าอะไรพวกเนี้ยผมว่าน้องเอาไม่อยู่ด้วย character ที่เน้นฟังสบาย ฟังง่ายเบสนุ่มๆ อะไรแบบนั้นนะครับนี่ก็บอกไว้ก่อนเลยนะ ส่วนการเอาไปใช้ฟังนะครับทั้งใน indoor แล้วก็ outdoor เนี่ยถ้า indoor เนี่ยค่อนข้างที่จะหายห่วงได้ คือกำลังขับ 25 วัตต์ ตัวนี้คือ 25 วัตต์แท้ๆ แล้วก็กำลังขับเนี่ยผมบอกเลยว่าเผลอๆ ดีกว่าตัวเล็กๆ 30 วัตต์ที่ผมเคยเล่นหลายๆตัวด้วยซ้ำไปนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมชอบมากเลยนะคือเรื่องของเวลาเราเปิด volume สัก 100% อะไรเงี้ยเสียงไม่แตกลำโพงไม่พร่าเบสยังมีมิติอยู่นะครับนี่คือความดีงามของความที่เป็นแบบแบรนด์ระดับโลกหรือแบรนด์ high-end อย่าง Tribit อย่างเงี้ยเขาทำให้เราได้ ดังนั้นถ้าใครชื่นชอบการฟังเพลง indoor ห้องประมาณสัก one bedroom หรือ two bedroom อย่างห้องคอนโดอะไรเงี้ยครับเหลือเฟือมากๆ หรือถ้ามีงานปาร์ตี้ indoor นะครับอยู่ในห้องปิดประมาณสัก 30-40 ตารางเมตรอย่างเงี้ยครับผมบอกเลยว่าเหลือเฟือมากๆ ใช้งานได้เลย volume ที่ผมใช้เนี่ยเต็มที่ที่ออฟฟิศนะ 50%นี่ก็ดังสุดๆแล้วนะครับส่วนการใช้งาน outdoor นะครับอย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้นะถ้าตั้งวงกันกับเพื่อนๆอยู่กันสัก 5 คนหรือ 10 คนอย่างเงี้ยผมว่าเอาอยู่นะแบบสบายๆง่ายที่สุดครับเอาน้องไปอยู่กลางวงแล้วก็หงายน้องเขาขึ้นมาอย่างที่บอกว่าน้องสามารถใช้งานได้ทั้งแนวตั้งแล้วก็แนวนอน ถ้าแนวตั้งเนี่ยนะครับน้องจะยิงเสียงไปหา ถ้าแนวนอนแนะนำให้ไปวางไว้กลางวง ดังนั้นปาร์ตี้เล็กๆ 5 คน 10 คนอย่างเงี้ยเหลือเฟือมาก
How can I dream if I am never awake? As I step out and breathe.
อีกจุดหนึ่งที่ผมชอบมาก ๆ เวลาใช้งาน outdoor ก็น่าจะเป็นตัว boost bass หรือว่าตัว X bass ของเขานะ คือถ้าฟัง indoor เนี่ยจริงแล้วเบสมันเหลือเฟือมาก แต่ถ้าฟัง outdoor บางทีเราอยากจะเพิ่มความสนุกของปาร์ตี้ขึ้นไปอีก กด EQ ด้านบนครับ boost bass ขึ้นมาอีก step หนึ่งเนี่ยกำลังสวยเลย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องบอกไว้ก่อนว่าการ boost bass ขึ้นมาเนี่ยจะเหมาะสำหรับแนวเพลงที่ไม่ได้เก่งเบสมาก ๆ อยู่แล้ว อาจจะเป็นแนวแบบป๊อปที่แบบเราอยากให้มันสนุกขึ้นอะไรเงี้ยหรือจะเป็นแนวร็อกที่ต้องการกระเดื่องที่มันแน่นขึ้น X bass จะมีประโยชน์มากๆ แต่ถ้าเป็นแนวฮิปฮอปซึ่งเบสมันหนักมากๆอยู่แล้วนะครับแล้วเรามากด X bass เพิ่มขึ้นมาอีกเนี่ยนะครับผมว่าอันนี้ไม่ค่อย work เท่าไหร่ มันจะมีความแบบไม่สม่ำเสมอกันของเสียงเบส อันนี้ก็มาแชร์ในเรื่องของการฟังเพลงได้ฟังกันนะ โดยภาพรวมครับ ถ้าเอามาฟังเพลง indoor สำหรับผมยังไงก็100เต็ม10 ผมว่ามันเหลือเฟือมากๆในการฟังเพลง indoor ด้วยลำโพงตัวเล็กๆแบบนี้นะครับ ส่วน outdoor เนี่ยผมให้ประมาณแบบ9เต็ม10 เลยนะ ส่วนการใช้งานอื่นๆ ที่เกี่ยวข้องเรื่องของการฟังเพลง outdoor ก็จะเป็น การกันน้ำกันฝุ่นอย่างที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับด้านข้างเราก็จะมีแบบสปริงเกอร์น้ำอาจจะมีฝนตกบ้าง หรือเราอาจจะไปนั่งอยู่ริมสระกับเพื่อนๆนะครับแล้วแบบมีใครสักคนหนึ่งเตะหล่นน้ำลงไปอะไรเงี้ยจะลองทดสอบการกันน้ำให้ดูนะครับโดยการหย่อนลงไปในน้ำลึก 2 เมตร <laughs> เราเล่น 1 เมตรนะครับ 1 เมตรอ่ะลองดูนะ เราเล่นอยู่ริมสระนะครับแล้วเราปล่อยน้องลงไปตุ๊บ
ว้ายตายแล้วลำโพงตก
ขอแค่ว่า 1 เมตร 30 นาทีพออย่างเนี้ยไม่ถึง 1 เมตร อันนี้ทดสอบให้ดูแล้วนะครับว่ากันน้ำจริงๆนะครับโดยที่ไม่ต้องเปิดจุกหรือปิดจุกยางอะไรเลย จะลุยทั้งฝุ่น จะลุยทั้งฝนน้องเอาอยู่หมดด้วยราคาของเขาด้วยขนาดของเขาด้วยการที่ไม่มีจุกยางปิดซีลแต่ยังกันน้ำได้ถึง IP67 สำหรับผมคือผม happy มาก และอีกหนึ่งอย่างที่พ่วงเข้ามาก็คือเรื่องของระยะเวลาในการใช้งาน ตัวน้องเขาเนี่ยมีแบตเตอรี่ built-in มาให้ 4,800 มิลลิแอมสามารถใช้ยาวนานได้สูงสุดถึง 30 ชั่วโมง คุณอย่าลืมนะว่านี่คือราคา 2,000 กว่าบาท คุณอย่าลืมว่านี่คือลำโพงตัวเล็กๆปุ๊กปิ๊กที่เราสามารถคล้องแขนไปไหนมาไหนได้ แต่คุณสามารถฟังเพลงกับน้องเขาอะได้สูงสุด 30 ชั่วโมงใน volume 50%โอ้แค่นี้คือสายปาร์ตี้หรือว่าสาย outing นี่ฟินแล้วนะครับ ยังไม่พอฝั่งด้านขวามือที่เป็นพอร์ต Type C ตรงนี้นะครับ ถ้าคุณมีสาย USB C to C หรือ C to Lightning คุณสามารถทำตัวน้องเขาเนี่ยให้กลายเป็น power bank ได้อีกคือแบบว้าว โคตรเจ๋งนะครับ และถ้าคุณมีเพื่อนหลาย ๆ คน แล้วรู้สึกว่าเอ้ยซื้อรุ่นเดียวกันอ่ะวันใดวันหนึ่งเรากลับมาปะกันนะครับ เราก็สามารถเอามาเชื่อมต่อด้วยกันได้ อาจจะเป็นแบบ stereo mode ก็ได้ คุณชอบฟังซ้ายขวาแยกกันแบบอิสระเนาะตัวหนึ่งอยู่มุมนึง อีกตัวหนึ่งอยู่มุมนึง หรือคุณจะ pairing ให้น้องเขากลายเป็น party mode ช่วย boost ความดัง หรือเอาไปไว้กันคนละห้องคนละที่อย่างเงี้ยโดยการเปิดจากสมาร์ทโฟนหนึ่งเครื่องเท่านั้นเองก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกันกับราคาย้ำอีกทีนะครับว่า 2,000 กว่าบาทได้แค่นี้สำหรับผมคือฟินมากๆแล้วนะครับลองไปดูคอมเมนต์จากทีมงานของ guzap แล้วกันนะครับว่าเขาได้ฟังน้อง Tribit StormBox Flow ตัวนี้แล้วเขารู้สึกยังไงบ้าง มีอะไรบ้างที่เขาชอบไม่ชอบไปลองฟังกันดูครับ
เสียงดีมาก เสียงดีเวอร์เวอร์เป็นคุณภาพเสียงที่แบบว่าพิมพ์นิยมของลำโพงอะฮะ
ปกติอะถ้ามันจะเสียงดีมันมักจะแบบทำหูฟังโดยที่เด่นไปด้านใดด้านหนึ่ง แต่อันเนี้ยมันดีแบบไปทุกด้านแล้วมันก็โดดเด่นขึ้นมาหมดเลย เหมือนคุณไม่ต้องเลือกว่าอยากให้มันเด่นด้านไหนครับ
มันเป็นลำโพงที่กลมทุกด้านอะไม่ว่าจะเบสมันก็ไม่ได้ทุ้มเกินหรือแบบกระแทกหูเกิน ส่วนเสียงแหลมก็คือไม่ได้แหลมจนแทงหูอะส่วนเสียงกลางก็คือเสียงร้องชัดนะ
พูดตามตรงนะ มันไม่ค่อยเหมาะกับแนวนี้ กลบรายละเอียดไปเยอะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นพวกเบสพวกอะไรมันก็มาเต็มดี เสียงนักร้องก็ชัดดีอะแต่เราชอบฟังแบบพวกเน้นรายละเอียดเยอะๆ
น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวน้อง Tribit StormBox Flow นะครับลำโพงบลูทูธรุ่นใหม่จากแบรนด์ Tribit นะครับที่เปิดตัวมาใหม่เลยต้นปี 2024 นี้นะ ราคาครับ 2,990 บาทนะครับถามว่าแพงไหมสำหรับผมไม่แพงแลกมากับว่าเราได้กำลัง 25 วัตต์แท้ๆนะครับเสียงดีเสียงดังเบสนุ่ม แล้วก็ไม่แตกเวลาเปิด 100%สำหรับผมแค่นี้ก็ happy แล้วนะครับน้องเขายังมีลูกเล่นเสริมอื่นๆเช่นเรื่องของการใช้งานแอปพลิเคชันในการ Custom Equalizer เรื่องของการใช้งาน Podcast หรือเราจะเอาน้องเขาไปลุยมากๆน้องเขาสามารถจะทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับใครที่สนใจก็สามารถไปหาซื้อได้ที่หน้าเว็บไซต์ของ Egadget Thailand หรือช่องทางอื่นๆนะครับที่เขามีจัดจำหน่ายอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยนะครับใครรู้อะไรเพิ่มเติมอีกกับน้องรุ่นนี้ก็คอมเมนต์มาไว้ได้หรือให้เทียบกับตัวไหนคอมเมนต์มาบอกไว้ได้หรือว่าใครที่ซื้อไปแล้วชอบไม่ชอบยังไงก็มาคอมเมนต์บอกเพื่อนๆไว้ได้เลยนะวันนี้ผมตั้มกับ Tribit StormBox Flow ขอลาไปก่อนละกันเจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย